สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว FC ทุกท่านนะ นี่ มาแล้วครับเสี่ยกี้มาแล้วนะ <laughs> ไปท่องยุทธจักรมานะ บรรยากาศทำงานช่วงบ่ายๆครับแดดร้อนจัด
เกียร์ว่างสับสามเลยนะ เกียร์ว่างเกียร์สองใส่ไม่ได้ เราจะชวนไปเชื่อม นะ
ไปแล้วครับ บรรยากาศ นี่ ป๋าทำไร ป๋าจะแซงบ่ <laughs> ป๋าจะแซง <laughs> ทำอะไร <laughs> ป๋าทิ้ง นางงานลอกนาครับ บอวิว โอ้ เอาน่วมเอาน่วม เอา โอ้ บรรยากาศครับสนุกสนานนะแดดร้อนก็ คึกคักครับ วันนี้ลงแพ็คคู่ครับแมคโครนะ เอาเจ้าโคมัสูมาช่วยตักนะปากบ่อครับ เดี๋ยวไปหาปลาเด่นก่อน นี่ มีรถมาซื้อดินครับล็อกกี้นะ สไตล์ยุ่นครับหมวกแก๊ป อ่ะ ทำการแสงแดดนะ วันนี้เราไปบ่ายครับ ทีมงานเริ่มกลับมาครบแล้วนะ ขาดปลาเจ๊กครับ รถยังไม่เสร็จนะ โอ้ โอ้ดู นาน นาน แดดเริ่มร้อนครับ <laughs> สเน็กไปแล้วนะ น้องแน็กครับ ขับเจ้าซูโม่นะ เดี๋ยวขนมปลาเด่นก่อนประเด็นสร้างขนมนะ โอ้ โอ้ เอาปลา
โอ้ขอบคุณครับ
นี่ มาแล้วครับ ปากี้นะ เป็นไงลุง
สวัสดีครับ ห่างหายไปนาน
ไปท่องยุทธภพมาเนาะ
เพิ่งจะเข้า
<laughs> เสียบ้านล่ะ
ไหนครับ
เสียบ้านครับ
ยังไม่รู้เลยไปไหนดอก
โอ้ ครับผม
ครับ
ลุงแดดร้อน เริ่มกลับมาร่วมทีมใหญ่กันแล้วครับ นี่ ผู้แดดร้อนจริงๆนะ วันนี้เจ้าโคบสุมาด้วยครับ ว่าอยู่ทางนี้ฝุ่นนะ เดี๋ยวลบฝุ่นครับลบฝุ่น นี่มาถ่ายด้านหลังแมคโครนะ นี่หลอกนาระดับอาจารย์เลยนะครับ บาเดนนะ จะลอกสวยนะจะลอกมาโอ้ชั่วโมงบินสูงมากครับ นี่ โอ้เสียยวนไปไหนเดี๋ยวไปดูเสียยวนหน่อย ไปดูเจ้ามาร์คทรีครับ ข้ามฝั่งมาแล้วนะ โอ้ เจ้ามาร์คทรี ปีนคณานะ เดี๋ยวไปดูเสียยวนจะเอาต่อ เอาต้นนั่นขึ้นนะต้นตาลนะ จะเอาขึ้น6 ล้อให้ดูครับ ดูภารกิจหลักนะ นี่อู้ใหญ่เหมือนกันนะ ดูครับจะเอาขึ้น6 ล้อแบบไหนไปดู ต้นตาลเลยนะ อู้แก่นะ ตันเลยครับ โซ่ โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะ ไปเกี่ยวฟันครับ ทำงานใหญ่กว่าตัวรถอีกอะ โอ้ วางก่อนไหม นี่ เรียบร้อยนะ สองท่อนครับ เลย อีกท่อนหนึ่งนะ นี่ อันนี้ปลายมันนะ แก่ตรงปลายครับ วางพาดก่อนนะขยับโซ่ยังไม่ได้ครับ โอ้ นี่น่าจะเป็น115ครับหรือ110นะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโอ้โหดูราก โคนมันนะนี่ใหญ่ น่าจะโบราณเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ